สวัสดีครับทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก The Magician อ่ะนะครับ วันนี้นะครับวันพุธที่สามสิบก็จะดูไปเจ็ดวันก็คือ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่หก ตุลาคมนะครับก็จะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับใน ไพ่สถานการณ์ของคนที่เกิดวันพุธนะครับ กริดมาครึ่งวงกลมและหยิบสิบใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะมาดูกันนะครับ ใบแรกขึ้นไพ่ฤาษี เหมือนจะปลงกับชีวิต <laughs> หรือไม่ก็ อยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมวลอ่ะมวลมากมิตรให้ระวังคำพูดอ่ะ ไพ่ฤาษีก็ไม่ได้ถึงไม่ได้ปลงอะไรครับบางทีก็ คือโดนชีวิตสู้กลับอ่ะบางทีก็ไม่ไหวครับ ก็ต้องหลบมุมก่อนหามุมสงบสงบตั้งสติให้ดีส่วนมากแล้วก็คือการจะคิดทบทวนหรือไม่ก็เก็บตัวเพื่อ ศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็น ทาง ที่ทั่วไปอย่างเช่น ปริญญา มัธยมอะไรพวกนี้อาจจะไม่เสมอไปนะครับเรียนรู้วิชาชีพอะไรบางอย่างก็ได้อย่างที่บอกตัวนี้เป็นไพ่หมอดูนะครับตัวที่สี่ ครับ พร้อมด้วยเด็กถือถ้วยนั่นคือ ใช้จินตนาการแน่นอนนะครับ สิบถ้วย ฝันถึงความรักที่ดีอยู่หรือเปล่า ถ้าอย่างนี้ก็ออกมาแนวดีแล้วครับความรักอะ เจ็ดดาบนี่ชักไม่ดี ชักจะเริ่มคิดไม่ซื่อแล้ว ตามเท้า นั่นไง สิบไม้เท้าแล้วก็เต็มแม็กเลยครับสิบดาบ อ่ะนะครับไพ่ใหญ่คือไพ่ฤาษีไพ่เดอะสตาร์นะครับ ก็คือในด้านการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตอะมันปกติมันไม่ได้ไม่ที่มันแย่หรือเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะมีเดอะสตาร์เนี่ย คืออยู่สบายอ่ะไม่ลำบากอยู่สบายจนสบายจนรู้สึกว่าลำบากอ่ะต้องหาเรื่องลำบากทำอ่ะคนที่ได้เดอะสตาร์จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนไพ่ฤาษีอย่างที่ผมบอกนะครับเก็บตัวครุ่นคิดอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็กำลังทบทวนกับตัวเองนะครับ มีคำถามขึ้นมาในหัวนะครับนี่กูทำอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยแล้วกูทำไปทำไมเนี่ยกูทำแล้วกูได้อะไรเนี่ย ที่กูทำมาเนี่ยชีวิตกูมันดีขึ้นปะมันแย่ลงหรือมันดีขึ้นแล้วถ้าทำต่อไปเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงเนี่ยครับ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีคำถามขึ้นมาในหัวแบบเนี้ยนะครับ ก็คือเหมือนเป็นคำเตือนอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ จิตตัวเองข้างในนะครับว่า ไม่ได้รับผลไม่ได้เหตุรับผล มันดูไม่สมดุลกันแล้วเหมือนทำงานมากมายมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีเวลาได้ใช้เลย มันก็ มีเพื่อชีวิตเพื่อคนอื่นเหรอมันก็ไม่เสมอไปครับมีชีวิตเพื่อตัวเราเองมั่งนะครับอย่างที่ผมเคยบอกตลอดเลยครับว่าถ้าคุณเคารพตัวเองอ่ะคุณต้องรู้สึกมีความสุขก่อนคุณต้องรู้สึกพร้อมก่อนที่จะให้ที่จะช่วยเหลือนะครับสำหรับอ่าอย่างยกตัวอย่างผมเนี่ยเรื่องอาชีพสมาชีพผมก็ทำได้ปกติแต่ว่ารายได้มันยังไม่ได้เยอะเยอะแยะมากมายผมก็จะช่วยได้เรื่องวิธีคิดเรื่องความรู้ที่ผมมีให้คำปรึกษาอะไรได้นะครับ อ่ะตอนนี้มาดูภาพ ย่อลงมานะครับไพ่ไม้เท้าคือการงานนะครับมีสามไม้เท้ากับสิบไม้เท้านะครับ สามไม้เท้าเนี่ยคืองานประเภท ติดต่อประสานงานให้เกิดความเข้าใจเหมือนไป อะไรอะ ตกลงเพื่อจะจบงานอ่าหรือเพื่อเสนองานอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วไอ้สามไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเป็นไพ่ของคนอาชีพทำเป็นเซลล์นะครับทำเป็นการขายโดยส่วนใหญ่นะใช้คำพูดใช้วาจาแล้วก็ ออกนอกพื้นที่ มึงออกจากบริษัทกูไปเลย <laughs> ไม่ใช่ครับ นอกพื้นที่หมายถึงว่าไม่ได้ทำอยู่ในออฟฟิศต้องออกไปพบลูกค้าตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยมันการเดินทางนะครับส่วนสิบไม้เท้าเนี่ยก็ตีได้สองกรณีคืองานหนักมาก หนักชิบหาย <laughs> ใช้เงินไม่คุ้มอีกหนึ่งงานคือเป็นเจ้าของธุรกิจเองเป็นเจ้าของกิจการเอง ซึ่งในช่วง ปัจจุบันที่คนเป็นเจ้าของกิจการตัวเองอะเยอะนะครับคือทำงานออนไลน์อ่ะนั่นแหละครับนั่นก็คือ ถือว่าเป็นเจ้าของกิจการเอง เพราะนั้นทำงานหนักมากกว่านะครับ มันถึงขึ้นสิบดาบมาเนี่ย สิบดาบเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ โดนผ่าตัด มีอุบัติเหตุอย่างเงี้ยแต่โดยโดยโดยทั่วไปอะภาพมันขึ้นเนี่ยดิ ปักเต็มหลังขนาดเนี้ย ไม่ตายนะยังไม่ตายนะ อ่ะนะครับ ถ้าเรื่องงานอ่ะสิบดาบมันคือเหมือนคุณเป็นคนตัวเล็กในที่ใหญ่ๆอ่ะเหมือนแบบ คุณทำงานบริษัท อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีพนักงานเป็นห้าร้อยขึ้นน่ะเป็นพันคนขึ้นน่ะนั่นแหละครับ คุณเหนื่อยครับคุณทุ่มเทอะไรไปให้มากมายก่ายกองอ่ะแต่มันเหนื่อยเพราะว่าเรามันตัวเล็กไงคนมันเยอะจัดอ่ะหัวหน้าผู้พิจารณาเงินเดือนพิจารณาขั้นตอนอะไรพวกนี้อาจจะมองไม่เห็นเราไม่ถึงเราก็ใช่นะครับ แต่สิบดาบนี่บอกได้เลยนะครับว่า อาจจะมีการเสียเลือดอาจจะมีการ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำนะครับแนะนำมันเป็นทางแก้กันก็คือว่าคุณต้องไปบริจาคเลือดนะครับบริจาคเลือดเพื่อให้เจ็บตัวให้มันเสียเลือดแล้วมันได้บุญหรือคุณก็ไปทำฟันทำอะไรให้มันเกิดเลือดเกิดความเสียวสถานนะครับ หนักจะกลายเป็นเบานะครับ เรื่องอุบัติเหตุนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินมีเจ็ดเหรียญนะครับ เจ็ดเป็นเลขนำโชค เจ็ดดาบนี่ก็นำโชคเรื่องโกงผิดๆตอนเล็กตอนน้อยซื้อคืนไม่หมดคนกินได้เรื่อยๆเนี่ยเจ็ดดาบ ไอ้เจ็ดเหรียญเนี่ยสร้างฐานะสร้างตัวเองตอนนี้การเงินการงานอ่ะถ้าอยู่ขึ้นมาที่เลขเจ็ดเนี่ยมันระดับพอกินพอใช้แหละครับหนึ่งหมื่นไม่เกินหนึ่งหมื่นห้านะครับเอ้ยไม่เกินหนึ่งเศษหนึ่ง สี่หมื่นห้าเออหนึ่งหมื่นไม่เกินสี่หมื่นห้า คือนี่คือทำงานประจำนะมีงานประจำแน่ๆนะหรือถ้างานอิสระก็อาจจะถึงหรืออาจจะเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคขอให้คุณมีคู่แข่งมีอะไรก็แล้วแต่คุณมีความสุขแน่ๆไม่ต้องห่วงครับคุณชนะเขาได้หมดอะถ้ามีเลขเจ็ดขึ้นนะ อ่ะต่อมานะครับ การเงินที่ปรากฏก็อยู่ประมาณนี้ พอดีพอดีไม่มากไม่น้อยนะครับไม่ได้เดือดร้อนยังไม่เดือดร้อนขนาดนั้นแต่เดือดร้อนก็ตรงความรักนี่แหละ <laughs> มันเหมือนเฮ้ยผัวจับได้อะเมียจับได้ประมาณเนี้ยหกถ้วยอ่ะเป็นไพ่ใบเดียวแหละครับเรื่องความรักอ่ะใครมาดูความรักกับผมเนี่ย โดยเฉพาะลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเยอะผมอ่ะ แต่มีเมื่อวานมีผู้ชายเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะ ก็นะครับหกถ้วยมันเป็นไพ่ตัวเดียวการกลับมาคนรักเก่าเนี่ยใครที่ผิดหวังมาใครอกหักมาใครดูถูกทอดทิ้งหรือแบบ โอ้โหไม่ไหวแล้วหมอ หนูคือแบบ <laughs> ถ้ามาถามว่าเขาจะกลับมาหาหนูไหมอ่าถ้าถามสถานการณ์นะมันขึ้นไพ่หกถ้วยอ่ะคือเขามาแน่ไม่ต้องห่วงหรอก สถานการณ์ไพ่สถานการณ์คือไพ่วัดดวงอ่ะคือถามแบบวัดใจไปเลยสี่ สี่ใบแค่นั้นนะครับสำหรับผมอ่ะสี่ใบเท่านั้นแล้วบอกแล้วรู้ไปเลยอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้น ความรักอ่ะคือคนรักเก่ากลับมาแต่เราอ่ะมีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยนี่ไง แล้วก็นี่ไงเริ่มคิดไม่ซื่อแล้วไงอ่าแล้วก็เริ่มเครียดแล้ว <laughs> เจ้ายังไงเนี่ยเจ้ายังไงกับมันดีเนี่ย คนรักเก่ากลับมาบางทีก็กลับมาสร้างความปั่นป่วนให้ชีวิตเรานะคือเรา เราลงเอยแล้วกูอยู่กูดีๆแล้วมึงทิ้งกูไปแล้วมึงต่างคนต่างอยู่ไปแล้วเออกูจะสบายแล้ว ไม่อ่ะมันกลับมาสร้างความเดือดร้อนแน่ๆมีสิบดาบเนี่ยคุณเดือดร้อนแน่ภาพรวมๆอ่ะเหมือนคุณไม่มีอะไรครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะนี่พูดรวมนะครับ มันเป็นสิบถ้วยอ่ะมันไม่ได้สตาร์เนี่ย ชีวิตครอบครัวมันดูดีอยู่แล้วสุขสุขีสโมสรอยู่แล้วไม่มีใคร ใครก็จะมองภายนอกเขาไม่รู้ถึงปัญหาข้างในของคุณหรอกเขามองภายนอกคุณเออมีแฟนดีนะเออแฟนขยันทำงานนะเออมี แฟนที่น่ารักแฟนที่สวยหรือมีแฟนที่เฮ้ยดูดีนะคนคนนี้อืมเป็นคนที่ดูแลใจใส่เราดีนะครับจริงไม่ใช่ครับนี่ ไอ้เจ็ดดาบเนี่ย คิดไม่ซื่อแล้วครับขโมยมาห้า ขโมยมาห้าอันแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย ทิ้งมาให้สองอันแล้วกันไปดูเพลินๆ ไม่เคยคิดนอกใจครับมันคิดในใจตลอดไม่คิดนอกใจมันก็ได้ยินอะไร <laughs> ต้องคิดในใจ เพราะนั้นมันคิดในใจแน่ๆว่าอืม การกลับมาคนรักเก่าก็ได้หรือพบคนที่ถูกใจแล้วมันเด็กกว่าแน่ๆนะครับเด็กกว่า เด็กกว่าทั้งเรื่องอายุหรือไม่ก็เด็กกว่าในเรื่องของ เป็นตัวตนอ่ะคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนิสัยเหมือนเด็กก็ใช่นะไอ้ตัวเนี้ยอืม ก็เรื่องความรักก็ระวังหัวแบะนะครับเสียเลือดนะครับระวังนะครับ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับ ซื้อกินไม่หมดคนกินได้เรื่อยๆนะครับตอดต่อไปเรื่อยความลับจะแตกกับคราวเนี้ย อ่ะต่อมาเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่บอกครับอุบัติเหตุ การผ่าตรงผ่าตัดอะไรเงี้ยมีแววเป็นไปได้สูงนะครับ ที่มันชี้นำมันจะป่วยอ่ะอย่างเนี้ยเป็นโรคซึมเศร้าโรคคิดมากโรคเครียดแน่ๆโรคเสื่อมเสื่อมความจำสายตาเสื่อม นะครับความคิด เสื่อมทางเพศเสื่อมหมดอะถ้าเป็นสีขึ้น เออ แล้วก็อะไรอีกอะ พอแล้วล่ะแค่นี้ก็คงเยอะแล้วล่ะเรื่องสุขภาพโรคภัยที่ให้ระวังอะนะครับเนี่ยสิบดาบเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยไปหวังทำบุญอยู่ๆลื่นน้ำขยับแปดทั้งเหม็นทั้งเจ็บทั้งอาย เนี่ยครับเขาเรียกอุบัติเหตุผมเคยเจอมาแล้วครับอืม เรื่องอะไรเขาบอกใส่สีเสื้อไม่ตรงหมดโฉลกวันอืม ผมก็แค่อยากทดลองว่ามันจริงไหมมันจริง แม่งสองวันมันโดนเหมือนกันเป๊ะ ก็ไม่รู้รายละเอียดลึกๆเลยครับแต่รู้ว่า วันไหนไม่ควรใส่อะไรอ่ะแต่ก็รู้ไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาพูดรู้ไม่หมด รู้ไม่หมดแล้วมันก้ำกึ่ง <coughs> อ่ะโดยภาพรวมนะครับการงานการเงินถือว่าอยู่ดีเรื่องความรักนะครับระวัง คนนอกใจหรือเขานอกใจไปแล้วหรือเริ่มจับได้แล้วหรือเริ่มจะกำลังจะก่อตัวเริ่มปัญหาเริ่มจะ เนี่ยหนักหน่วงแล้วสิบเนี่ยเต็มแม็กซ์แล้วไงสิบอ่ะไม่มีสิบเอ็ดไพ่ยิปซีมีแค่สิบเนี่ยสิบ เพราะฉะนั้นมันเต็มที่แล้วว่าทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักอ่ะ แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุนะครับฝากเตือนไว้นะครับเรื่องอุบัติเหตุเนี่ย โดนโดยไม่คาดคิดถ้าคุณมีสุขภาพ ที่มัน มันไม่ได้ออกอะอาการของโรคมันไม่ออกอะ อ่ะนั่นแหละครับ มันไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วมันมาอยู่ๆปุ๊บมันก็มายิงปึ้ง ระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อะไรก็ว่ากันไปอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้นะครับก็ตรวจสุขภาพนะครับรู้สึกอะไรที่มันปกติผิดอยู่ในร่างกายอ่ะคุณจะปวดหลังอ่ะแน่ๆคุณรู้สึกปวดหลังปวดแบบไม่มีเหตุผลนะเฮ้ยไม่ได้ยกของหนักตัวไม่มีเหตุผลนะครับ แน่ๆคุณเรื่องเข่าเรื่องกระดูกเรื่องข้อเส้นเอ็นอะไรเนี้ยมันจะปวดไม่มีเหตุผลนะครับ เป็นแน่ๆนะครับนี่คือคือผมพูดกับคนวันพุธเนี่ยเป็นแน่ๆนะครับถ้าไพ่ชุดเนี้ย อืมถ้ามันไม่มีเหตุผล เรียกว่าธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติอ่ะพระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมะคือธรรมชาติอืมธรรมชาติหมายถึงว่าคุณปวด คุณปวดไหล่คุณปวดแขนคุณปวดหลังเงี้ยแต่ว่าคุณทำงานนะครับคุณต้องยกของยกนู่นยกนี่อะไรทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าธรรมชาตินะครับเรื่องปกติ แต่ไม่ธรรมชาติหมายถึงว่ามันอยู่ดีๆอ่ะมันไม่มีเหตุอยู่ๆก็มาหนัก คออย่างเงี้ยมาปวดหลังมาเจ็บขามาหนักแขนอะไรเงี้ยบอกให้เลยนะครับว่า เขาเรียกว่าไม่ธรรมชาติเพราะมันไม่มีเหตุผล ไม่ธรรมชาติก็แปลว่าทางด้านธรรมะคือเจ้ากรรมมาเออ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าโรคเจ้าภัยเนี่ยมา แต่เขาบอกเราไม่ได้ไงมาขอบุญเนี่ยเขาบอกเป็นภาษาคนให้เรารู้เรื่องไม่ได้ ไม่รู้เรื่องเขาก็จะทำให้เรารู้สึกผิดปกติให้เราสงสัยสงสัยแล้วก็หา นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเจ้ากรรมมาเจ้ากรรมมาก็ส่งบุญส่งทานให้เขาตั้งจิตเลยตั้งจิตให้ถึงพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานเลยส่งให้กับ เจ้าโรคเจ้าภัยเจ้ากรรมนายเวรเจ้าโรคเจ้าภัยที่จองเวร ติดตามจองเวรข้าพเจ้าอยู่ณบัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ต้องระบุว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เพราะอะไรเพราะว่า เจ้ากรรมนายเวรมันมีเยอะ คุณนึกนึกดูว่าว่าคุณตอนนี้คุณสมมติคุณอายุสี่สิบ ยี่สิบตั้งแต่อายุยี่สิบถึงสี่สิบมาคุณเจอเจอผู้คนรู้จักคนไปกี่คนแล้ววะมันเยอะไงครับนี่คือภพเดียวชาติเดียวนะถ้าพูดถึงภพอื่นที่เกิดมาเนี่ยมันก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น คุณทำบุญแล้วส่งบุญแล้วไม่ดีขึ้นเพราะคุณอธิษฐานไม่ตรงนะครับตั้งจิตไม่ถูกต้องให้พุทธเจ้าก่อนแล้วพุทธเจ้าให้พิจารณาบุญให้บอกแล้วก็ขอความเมตตาพุทธเจ้าช่วยส่งให้ใครแต่นี่คุณไม่รู้ว่ามันผีตัวไหนเจ้ากรรมอะไรมันมาเกาะคุณก็บอกไปเลยที่มันช่วยมัน มันจิกมันกัดเราอยู่ตอนนี้เวลานี้เนี่ยที่เกาะอยู่ตอนนี้ เนี่ยให้พุทธเจ้าส่งบุญให้เขาไป อ่าเมื่อส่งบุญบอกว่าเดี๋ยวจะมาส่งให้อีกนะนั่นหมายถึงว่าคุณต้องให้เขาบางทีคนมันโมโหมันเกลียดมันไม่ชอบมัน อาฆาตเนี่ย ทำดีกับมันครั้งเดียวขอโทษครั้งเดียวก็อาจจะไม่พอครับไม่พองั้นมึงก็เอาไปอีกเออก็ใส่ไปใส่บงใส่บาตร ใส่บาตรนี่คือการ ได้บารมีนะครับ ทำทานช่วยเหลือคนช่วยเหลือสาธารณกุศลช่วยเหลือนู่นช่วยเหลือนี่เนี่ยเขาเรียกว่า ทานนะครับลดละกรรมลดละกรรมคือมีกรรมอะไรอยู่เราสร้างอานิสงส์ด้วยการสร้างนู่นบริจาคนี่ช่วยเหลือคนจรจัดอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นทาน คุณให้อะไรอ่ะคุณให้ข้าวให้น้ำเขากินชีวิตคุณก็จะอุดมไปดูอุดมสมบูรณ์การกินการอยู่ไม่เดือดร้อนนะครับ ยาว <laughs> ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกด แชร์กด ถูกใจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจมโหมโหฬารมหึมาเลยนะครับให้กับผม ตอนนี้สามร้อยสี่สิบห้า สี่ร้อยสามสิบห้าคน เป้าหมาย หนึ่งพัน คนเนี่ยอืมภายในสิ้นปีเนี่ย ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็ได้เองอ่ะอืมก็ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันมีปัญหาที่จะปรึกษาอะไรอย่าเก็บนะครับ ปัญหามันไม่แก้ได้ด้วยการเก็บไว้แล้วครับ เนี่ย ผมก็เพิ่งเขียนไปเมื่อวานเนี้ยอืมเมื่อวานเนี้ยผมเขียน เนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่มาดูดวงผมเขียนเลยมันมีความลับเยอะผมบอกว่าอืม เนี่ยให้มันดู เป็นเรื่องจริงครับความลับมันทำให้เราเป็นทุกข์เหมือนรู้อะไรแล้วอึดอัดแม่งบอกไม่ได้พูดไม่ได้นะมันเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นก็ ตัดปัญหานะครับจบจบไปความทุกข์ก็มันมีความทุกข์เราก็ปล่อยไประบายไปนะครับ มองโลกในแง่ดีไว้เยอะๆนะครับขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านรักตัวเองมากๆนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆด้านนะครับ ขอให้มีแต่คนรักใคร่ขอให้สมความปรารถนาในสิ่งทุกอย่างที่ทำ เราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ